ขบวนพาเหรดสุดยิ่งใหญ่ นำทัพด้วยช้างสง่าจำนวน 3 เชือก พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และผู้ร่วมขบวน ซึ่งเป็นนักเรียนจากโรงเรียนตาดีกาทั้ง 8 อำเภอของจังหวัดยะลา แต่งกายด้วยชุดมลายู แสดงถึงวัฒนธรรม อัตลักษณ์ของพี่น้องมุสลิมชายแดนใต้ ในงานมหกรรมตาดีกาสัมพันธ์จังหวัดยะลา ปี 2567 ครั้งที่ 19 ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน มีเวทีแสดงความสามารถ เกิดการพัฒนาทักษะด้านวิชาการ ศาสนา และการกีฬามหกรรมตาดีกาสัมพันธ์จังหวัดยะลา ดำเนินการโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา ร่วมกับชมรมตาดีกาจังหวัดยะลา จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปี โดยชมรมตาดีกาประจำอำเภอจะหมุนเวียนเปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพ โดยปีนี้อำเภอรามันเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในพื้นที่เป็นอย่างดี และปีนี้ยังได้รับเกียรติจากประธานรัฐสภา เป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้อย่างยิ่งใหญ่
เราก็ จะให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย การจัดตาดีกา ระดับจังหวัด ซึ่งเจ้าภาพในปีนี้ก็คืออำเภอรามัน ซึ่งก็ได้มีการบูรณาการกับทางอำเภอรามัน กับทางสถานีตำรวจภูธรอำเภอรามัน ทั้ง สำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอรามัน ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นการมีส่วนร่วมในเรื่องของการดำเนินการก็เพื่อที่จะให้เป็นแรงกระตุ้นให้ทุกฝ่ายเห็นความสำคัญของการสนับสนุนตาดีกา เพราะตาดีกาคือรากฐานสำคัญนะครับในการที่จะพัฒนา เยาวชนให้เป็นเด็กดี มีความรู้และก็มีจริยธรรม สามารถที่จะเป็นพลังสังคมที่มีคุณภาพในโอกาสต่อไปครับ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาก็พยายามที่จะพัฒนาให้ครบทุกๆด้านทั้งในเรื่องของตัวครูผู้สอนทั้งในตัวเด็กทั้งในเรื่องของผู้ปกครองรวมทั้งการให้กำลังใจกับทุกๆฝ่ายในเรื่องของการสนับสนุน เช่นในเรื่องของอาคารอเนกประสงค์อย่างนี้เป็นต้นครับ
มหกรรมตาดีกาสัมพันธ์จังหวัดยะลา เป็นกิจกรรมเพื่อให้น้องๆตาดีกา ซึ่งเรียนอยู่ในศูนย์ตาดีกาประจำมัสยิดในจังหวัดยะลา ได้มีโอกาสมีพื้นที่แสดงความสามารถ มีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเพิ่มศักยภาพของครูผู้สอน รวมทั้งเพื่อคัดเลือกตัวแทนของน้องๆตาดีกาจังหวัดยะลา ไปแข่งขันในมหกรรมตาดีการะดับ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยกิจกรรมครั้งนี้ประกอบด้วยกิจกรรมภาคสนาม การแข่งขันฟุตบอล เซปักตะกร้อ วอลเลย์บอล กิจกรรมภาควิชาการ การแข่งขันตอบปัญหาทางศาสนา ประกวดคัดลายมือภาษาอาหรับ ประกวดเรียงความภาษามาลายู แข่งขันเขียนตามคำบอกภาษามาลายู กิจกรรมภาคเวที ทดสอบการอ่านคัมภีร์อัลกุรอาน ประกวดบรรยายธรรม และประกวดพรรณนาโวหาร การขับร้องอนาชีดโดยน้องๆเยาวชน ฝึกซ้อมมาอย่างตั้งใจ
เป็นเจ้าภาพเนี่ยค่อนข้างภูมิใจแล้วก็ประทับใจนะครับสถานที่อำเภอรามันของเราเนี่ย ผมให้การอย่างนี้ว่าค่อนข้างมีความพร้อมค่อนข้าง 100% ครับทั้งสนามกีฬา สนามฟุตบอล สนามวอลเลย์บอล แล้วก็อัฒจันทร์ที่เป็นสถานที่นะครับรวมถึงสถานที่จอดรถห้องน้ำก็อยากจะฝากว่าขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูตาดีกา แล้วก็น้องๆตาดีกาจากทั้ง 8 อำเภอ รามันในฐานะเจ้าภาพนี่ก็ยินดีต้อนรับ แล้วก็ขอให้ทุกการแข่งขันเนี่ยอยู่ภายใต้กฎกติกาของคำว่ารู้แพ้รู้ชนะ แล้วก็รู้อภัยครับ
Dipisah dia berkelana, dibelenggu dia uzlah menagih mena, namun jiwa tetap marah memburu. มาอานาซีดตื่นเต้นมาก
แล้วกังวลไหม
ไม่กังวลเต็มที่
มาเชียร์เพื่อนค่ะ สู้ๆนะคะทำให้เต็มที่นะคะ ชอบมาเรียนตาดีกาค่ะ เพราะว่าได้เจอเพื่อน แล้วก็คุณครูใจดีค่ะ ขอให้เพื่อนๆตั้งใจเรียนนะคะ
เราต้องขอขอบคุณอบจ.ยะลานะครับที่ให้ความสนับสนุนในเรื่องกิจกรรมต่างๆของตาริกา ถ้าเราดูตาริกาใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เอกภาพเสมอภาพก็เหมือนกัน ยิ่งในด้านการพัฒนาอะไรต่างๆยิ่งมีอบจ.มาร่วมมือด้วยทำให้ตาริกาของเรา และก็ ผู้ปกครองให้ความสำคัญด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกทันสมัยต้องมีการศึกษาถ้าไม่มีการศึกษาพ่อแม่ก็จะลำบาก นำไปสู่สันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้
ตาดีกาเป็นสถาบันการศึกษาในชุมชนมุสลิมที่มุ่งปลูกฝังหลักการศาสนาเบื้องต้นให้เด็กๆเพื่อให้พวกเขาเป็นมุสลิมที่ดีเป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรมเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็จะกลายมาเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพเป็นคนดีของสังคม ขณะเดียวกันอบจ.ยะลาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมพร้อมเดินหน้าจัดกิจกรรมเพื่อเยาวชนสอดคล้องกับวิถีชีวิตและอัตลักษณ์ท้องถิ่นหวังให้เยาวชนชายแดนใต้เป็นพลังสำคัญร่วมสร้างสรรค์สังคมอย่างสันติสุข